เฮ้ย หรือว่านี่คือจุดจบของหน้ายาว โอ้ยเจอหน้ายาวอีกแล้ว มีคันอื่นให้เล่นอีกบ้างไหมเนี่ย <laughs> เอ้ย เล่นทีไรเจอหน้ายาวตลอดหรือเราดวงสมพงษ์กับหน้ายาว คือต้องบอกว่า ไอ้เจ้าหน้ายาวเนี่ย ถ้ามันไม่ชนเนี่ย เราแทบจะตีตื้นมันไม่ได้เลยอะ่ะ ด้วยอัตราการเล่นที่มันแบบน่ากลัวมาก น่าจะเร็วสุดในเกมแล้วมั้งเนี่ย คือถ้าเอามาแข่ง circuit เนี่ยแทบจะตีตื้นยากถ้ามันไม่ชน ครั้งที่แล้วที่ใช้เจสโก้ชนะเจ้าหน้ายาวได้เนี่ย เพราะมันชนนั้นน่ะ เออ เดี๋ยวลองดูว่าบุกตี้คันนี้ที่แบบว่าความเร็วอัตราเร่งโหดเนี่ยจะเอามันอยู่หรือเปล่า แต่ดูจากทรงถ้า ถ้าเขาไม่พลาดนี่น่าจะยาก น่าจะยากอยู่ จะตีตื้นได้ไหมโอ้นี่ขนาด สี่ร้อยเจ็ดสิบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนแล้ว ชนแล้ว เฮ้ย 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 ผ่านว่ะ เฮ้ย แซงแล้ว แซงแล้ว ไปเลยดูคาติ ไปเลย ไปเลย บุคติ บุคติ พูดผิด เมื่อกี้ เอ้ย พูดถูกเลยนี่ว่ะ เฮ้ย ตื่นเต้น เฮ้ย มันมา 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 มันมาเว้ย มันมา มันไม่ยอม มันไม่ยอม มันไม่ยอมเว้ย มันไม่ยอม มันไม่ยอมเว้ย หน้ายาวหายเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ย นี่เหรอวะ หรือว่านี่คือจุดจบของเจ้าหน้ายาว รู้สึกตกใจมากๆ เหมือนเราจะเห็นความเร็ว ห้าร้อยสิบ เหมือนมันแตะไป ห้าร้อย ได้ เราเจอคู่แข่งคนสำคัญของเจ้าหน้ายาวแล้ว วงเล็บถ้ามันไม่พลาด ถ้ามันไม่พลาดในสนาม circuit เราเจอคู่แข่งมันแล้ว คือถ้าหากว่าใครที่ซื้อคันนี้บอกเลยคุ้มแน่ๆ บอกเลย โอ้ย ชิลครับ ชิลเลย อื้อหือหน้ายาวตามไม่ทัน เอ้ย ดีใจ เอาละครับ หวานและทีนี้ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ข้าพเจ้าก็ขอรับชัยชนะนี้ไปก่อนนะครับ นี่เราต้องขอบคุณเจ้าหน้ายาวในครั้งนี้นะเนี่ยที่ทำให้เรารู้แล้วว่าคู่แข่งของมันจริงๆเนี่ยมันคือคันไหน โอ้ขอบคุณมาก บ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้ว ไปดีกว่า เดี๋ยวโดนท้าใหม่ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว